กลับมาชมกันต่อครับผมอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ แล้วก็ทีมงาน เสียนนท์ ตอนนี้ อยู่ในคลิปที่2ครับ ที่บ่อดินมหาสนุกแห่งนี้ หลังปั๊มพีทีครับอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ ตอนนี้เสียนนท์ขยับลงไปด้านล่างแล้วครับ KOBELCO SK135SR ตูดสั้น โอ้เจออีกแล้วครับ เจออีกแล้วเจออีกแล้ว โอ้ตัวบักใหญ่เลย เอาพี่ยืนก่อนยืนก่อนตรงนั้นก่อนเอาถ่ายรูปก่อน1 2ขอบคุณครับ โอ้โหเหลืองกระลาบเลยครับ3ตัวแล้ว โอ้โห เป็นไรท้ายไม่ล็อก วันนี้กินต้มปลาไหลอร่อยแน่นอนเลย
แซ่บคือครับ
เอาไปเทไว้ตรงไหนเนี่ย
เทในหมู่บ้านนะครับ
เทลงนี่เจอปลาไหลบ้างไหม ฮะ <laughs> เปิดหัวคลิปนี้ครับล็อกกี้สีแดง ของทางด้านเสียนนท์ เถ้าแก่นนท์นี่ขับแบ็คโฮครับ ฝาท้ายฝาท้าย นี่ถ้าไม่ล็อกเสียนนท์ก็ไม่ใส่ให้ครับ เสียนนท์สวัสดีครับ
ครับผม
มาหาปลาไหลบอกวันนี้
หาปลาไหล
ลงไปข้างล่างเลยบ่
ครับ เอากินต้มเก็บกินต้มออกไปแล้ว
อ๋อเอาตะกิดตมออก
แต่ก็แต่งออก
วันนี้สบโอกาสมาเจอความมันพอดีเลย ฝาท้ายไม่ล็อก วิ่งออกไปแก้ไขครับ ฝั่งนี้ครับอีกหนึ่งถังครับโอ้โห ของแท้เลยครับ โอ้เต็มเลย ปลาไหลล้วนๆ จับให้ผมจะเครื่องโล่เนี่ยจักโล่หนึ่งเนี่ยเด้อสิซื้อต่อ
ครับครับ
พูดอะไรแล้วพุ่นนะ
คำผมเด้อไปไงบ่
ฮะ ไปง่ายบ่วะติ ก็ดีอยู่แถวนี้แล้ว
โอ้ตรงไหน
โอ้โหอยู่นี่ครึ่งถังสีครับ ฝั่งนู้นอีก3ตัว ดินมันเหนียวครับมันมาอุดฝาท้ายไม่ล็อก พร้อมแล้วครับ งานนี้เล่นโคลนหาปลาไหล ทั้งวันแล้วครับวันนี้ เอาเฉพาะโคลนออกนะครับ ปะ เสียนนท์บอก เอาโคลนออกแต่งขอบ เอาให้สวย แล้วก็จะจบภารกิจครับ แต่ว่าในระหว่างนี้เนี่ย มันแน่นอนครับ โคลนเนี่ยเยอะเลย ความลึกเป็นเมตรครับ เดี๋ยวล่วงตามทางครับ ต้องปัดขึ้นด้วย ระดับเดิมจะอยู่ฝั่งนู้นครับฝั่งที่ขยายไปนั่นแหละคือระดับที่ต้องการ เอาโคลนออกก็พอดีเลยครับ ไปแล้ว เสียนนท์บอกจัดเต็มเลยวันนี้ พาทีมงานหาปลาไหลทั้งวันเลยครับ ปล่อยตัวครับ เสียเป้ง เดก้าสีน้ำเงินสุดหล่อ อินซีเจ้าเวหาครับ ไปแล้ว เสี่ยนนท์นี่ขุดไปก็สายตาก็ คอยมองหา ปลาไหลไปนะครับ ก็มีทีมงานคอยจับอยู่ ฝั่งนู้น มันสนุกสนุกครับ ได้ของกินได้ตังค์ ได้ประสบการณ์ แล้วก็ได้ความสุขด้วยครับ ที่สำคัญก็คือ ได้สร้างรอยยิ้มให้กับ FC นี่แหละครับ ตอนนี้เสี่ยนนท์ลงมา บริเวณ ริมสระ ก็เอื้อมไปได้ ครึ่งหนึ่งครับเกือบครึ่ง ก็ประมาณครึ่งแล้วครับครึ่งสระ วันนี้6ล้อก็แน่นอนครับ เล่นโคลนเล่นขี้อย่างนี้เปื้อนแน่นอน เสียเอี้ยงบอกไม่เป็นไรครับขอแค่ได้ มีงาน รถล้างได้ จัดไปอย่าให้เสียครับ วันนี้วิ่งอยู่3คันนะ6ล้อ3 ต่อ 1ขี้โคลนเอาไปเทที่ บ้านขาม นะครับบ้านขามพิมาย แคนดงบุรีรัมย์ ไปแล้วครับ เสียเอี้ยงคันสุดท้าย เสียนนท์กระดึบกระดึบขึ้นมาครับ ไปกบหลุมให้ ทางหกล้อ ทำทางให้ slope ชันลงไปอีกครับ รับรอง ความมันเนี่ยเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ลักษณะนี้จะทำให้หกล้อนะครับ ลงไปข้างล่างอีก ใช้เวลา ในช่วงที่หกล้อไปเทดินครับ ก็เกือบ10 นาทีกว่าจะกลับมานะครับ ผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ใช้เวลา ปล่อยให้เวลา ที่เหลือเป็นของเสี่ยนนท์ครับ คอยตามต่อครับ สวัสดีครับ